ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่ 12 นะคะ แถวที่ 12 เริ่มกันเลยนะคะ โซ่ 5 ค่ะ 1 2 3 4 5 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้นะคะ ต่อไปโซ่ 5 ค่ะ 2 3 4 5 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ข้ามมาช่องนี้นะคะ ข้ามตรงนี้มานะคะ มาค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่ 5 ค่ะ 2 3 4 5 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ 1 2 3 4 5 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะ โซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 พอ 1 คอค่ะ ในช่องค่ะ 4 หลักค่ะ รวบครั้งเดียวค่ะ 1 2 3 4 รวบค่ะ โซ่ 2 ค่ะ พอ 1 คอ 4 หลักค่ะ 1 2 3 4 รวบค่ะ โซ่ 2 ค่ะ พอ 1 คอ 4 หลักค่ะ 1 2 3 4 รวบค่ะ โซ่ 2 ค่ะ พอ 1 คอ 4 หลักในช่องเดียวกันรวบครั้งเดียวค่ะ 2 ค่ะ 3 ค่ะ 4 ค่ะ รวบค่ะ โซ่ 3 ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ 5 ค่ะ 2 3 4 5 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ไปโซ่ 5 ค่ะ 1 2 3 4 5 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ 1 2 3 4 5 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ 1 2 3 4 5 ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 พอ 1 คอในช่องเดียวกันค่ะ 4 หลักรวบครั้งเดียวค่ะ 2 3 4 รวบค่ะ โซ่ 2 ค่ะ พอ 1 คอ 4 หลักค่ะ 1 2 3 4 รวบค่ะ โซ่ 2 ค่ะ พอ 1 คอ 4 หลักค่ะ 1 2 3 4 รวบค่ะ โซ่ 2 ค่ะ พอ 1 คอ 4 หลักค่ะ 1 2 3 4 รวบค่ะ โซ่ 3 ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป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 ค่ะ ต่อไปโซ่3ค่ะ พอ1คอในช่องค่ะ4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ รวบค่ะ โซ่2ค่ะพอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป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 ค่ะ โซ่3ค่ะ พอ1คอในช่องค่ะ4หลัก1 2 3 4รวบค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 2 3 4รวบค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่3ค่ะ พอ1คอค่ะในช่อง4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะรวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไป โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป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 ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่3ค่ะ1 2 3พอ1คอในช่องค่ะ4หลัก1 2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอในช่องเดียวกันค่ะ4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ โซ่5 1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะเราจะเก็บช่องนี้นะคะรวบเข้ามาค่ะ1ช่องค่ะควักธรรมดามานะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3โซ่3ค่ะ1 2 1 2 3นะคะพอ1คอค่ะในช่อง4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะรวบค่ะโซ่2ค่ะพอ1คอ4หลักค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะรวบค่ะโซ่2ค่ะพอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่2ค่ะพอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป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 ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่3ค่ะ1 2 3พอ1คอในช่องเดียวกัน4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอค่ะในช่องเดียวกัน4หลักค่ะ2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอค่ะ4หลักในช่องเดียวกัน2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่3ค่ะ2 3โซ่5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่3ค่ะ พอ1คอค่ะในช่องเดียวกัน4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไป โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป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 ค่ะ โซ่3ค่ะ พอ1คอในช่องค่ะ4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่2ค่ะพอ1คอ4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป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 ค่ะ ต่อไปโซ่3ค่ะ พอ1คอในช่องเดียวกันค่ะ4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอค่ะ4หลักในช่องเดียวกันรวบครั้งเดียวค่ะ1 2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักในช่องเดียวกันค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปโซ่3ค่ะ1 2 3พอ1คอในช่องค่ะ4หลักรวบครั้งเดียวค่ะ2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะพอ1คอค่ะ4หลักในช่องเดียวกันค่ะ2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะพอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะโซ่2ค่ะพอ1คอ4หลักค่ะ1 2 3 4รวบค่ะโซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไป1 2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บช่องนี้นะคะรวบเก็บเข้ามา1ช่องค่ะควักธรรมดามานะคะ ได้แบบนี้ค่ะ โซ่5ค่ะ2 3 4 5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะเดี๋ยวเราจะจบแถวที่12ไว้ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นแถวที่13นะคะตามนี้เลยนะคะได้แบบนี้ค่ะ